ช็อกทั้งประเทศจากพระเอกพลิกเป็นเศรษฐีแค่ข้ามคืนเปิดทรัพย์สินบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ตอบแล้วถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ล้านได้จริงเท่าไหร่รู้จำนวนแล้วอึ้งบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์งัดหลักฐานโชว์เป็นแชทที่พูดคุยว่าดวงดีรับเต็มๆกี่ล้านในงวดนี้เป็นของจริงไม่จกตาทางนี้อิจฉาหนักมากขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคนใหม่อีกหนึ่งคนถูกรางวัลที่หนึ่งรับแบบเต็มๆสำหรับพระเอกหนุ่มจากช่องเจ็ดบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวดีให้แฟนๆทำใจเต้นรัวตามๆกันไปว่าเมื่องวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวคืออีกคนที่ดวงดีกับเขาด้วยเช่นเดียวกันแถมบอกว่าเกือบช็อกกลางงานอีเวนต์หลังจากทราบข่าวบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์พระเอกดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งเคลียร์ชาร์ตสรุปได้กี่ล้านล่าสุด สอง ตุลาคมบิ๊กเอ็มได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นแชท confirm ว่าตนเองดวงดีและถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินจำนวนหกล้านบาทจริงๆเจ้าตัวดูตกใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมากเรียกว่าแทบไม่อยากเชื่อสายตาก็ว่าได้สำหรับรางวัลนี้บิ๊กเอ็มได้ลอตเตอรี่จากร้านเพชรที่ตัวเองนั้นได้ไปซื้อไว้ก่อนทิ้งท้ายแคปชั่นสั้นๆแต่เด็ดมากว่าของจริงไม่จกตาหล่อด้วยดวงดีด้วยอิจฉาไม่ไหวอย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับพระเอกหนุ่มผู้ดวงดีในงวดนี้ด้วยนะคะเกิดดราม่าภายหลังทางด้านบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ได้ออกมาชี้แจงถึงที่มาการถูกรางวัลที่หนึ่งและเปิดจำนวนเงินบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ถูกรางวัลแท้จริงไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ล้านโดยบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ตนได้มาจากการไปซื้อเพชร พี ดับเบิลยู Gems และได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบเป็นของสมนาคุณและถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบเป็นเงินหกล้านบาทโดยใบอื่นๆที่เห็นเป็นของลูกค้ารายอื่นของโรงงานแต่ที่เราถูกคืนหนึ่งใบเลข สี่แปดสี่หกหกเก้า ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ล้านบาททั้งหมดเป็นของเราวันนี้เราจะพาไปเปิดโฉมหน้าเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงถูก ยี่สิบสี่ ล้านก็คือคุณเพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาลเจ้าของร้านเพชร พี ดับเบิลยู Gems โดยทางด้านคุณเพชรพันปีและลอตเตอรี่หนึ่งในสี่ใบนั้นเป็นของบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์และเป็นลูกค้าที่ได้รับลอตเตอรี่เป็นสมนาคุณจากทางร้านโดยก่อนหน้านี้ทางด้านคุณเพชรพันปีก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าดาราถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบค่ะรอดูใครเป็นผู้รับเงินรางวัล ยี่สิบสี่ ล้านตัวจริงโจ๊บ เอส เอ็ม เอส มันเข้าที่เครื่องใครล่ะหลังจากนั้นทางด้านคุณเพชรพันปีก็ได้มีภาพให้ภาพมันฟ้องมงไม่ลงจะงงมากเพราะที่หนึ่งต้องมีเพียงคนเดียวส่วนรองหนึ่งรองสองรางวัลก็ต้องลดหลั่นกันไปขอบคุณรางวัล ยี่สิบสี่ ล้านไม่หักจากหงทองสำนักงานใหญ่เลือกเลขที่ชอบลุ้นรางวัลที่ใช่กดได้รัวๆไม่ต้องกังวลไม่มีเลขที่ต้องการ